สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับห้องเรียนออนไลน์ครูพูนทรัพย์อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาถึง EP ที่ 8 นะคะ เรามาฝึกสะกดสระอีนะคะ สระอี มีสระที่เป็นเสียงสระอีอยู่ 2 ตัวนะคะ ในที่นี้ครูยกมา 2 ตัวคือตัว e กับตัว a ผสมกันกับตัว double e นะคะ 2 ตัวนี้ออกเสียง e เหมือนกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูก็จะขอแนะนำวิธีสะกดเหมือนเดิมนะคะว่าเราจะเริ่มจากตรงไหนนะคะ เราก็จะมีสีของสระนะคะ สีของพยัญชนะแต่ละตัว เริ่มจากสีดำนะคะ เป็นพยัญชนะต้นนะคะ สีแดงเป็นสระ แล้วก็สีน้ำเงินเป็นพยัญชนะท้ายนะคะ คุณครูจะให้เริ่มฝึกนะคะ เริ่ม blending คำว่า blending ก็คือการผสมที่สระแล้วก็พยัญชนะท้ายก่อนนะคะ เป็น eat eat ทีนี้ตัว s กับตัว w นั้นนะคะ เป็นพยัญชนะผสมกัน เขาเรียกว่าเสียงผสมกัน จะอ่านว่า sw sw นะคะ eat eat sw eat sweet sweet นะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือวิธีการสะกดนะคะ ซึ่งครูก็ได้แนะนำให้นักเรียนได้รู้จักในทุกๆคลิปก่อนที่เราจะฝึกสะกดนะคะ เรามาเริ่มคำที่หนึ่งค่ะ คำที่หนึ่งไม่มีพยัญชนะต้นนะคะ ก็เอาสระกับพยัญชนะท้ายผสมกันเลย เป็น eat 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 แปลว่ากินใช่ไหมคะ ตัวอย่างประโยคง่ายๆค่ะ I eat fish. I eat fish. ฉันกินปลานะคะ ต่อมาค่ะ คำนี้ไม่มีพยัญชนะท้ายนะคะ มีแต่สระกับพยัญชนะต้น วิธีสะกดก็คือ เอาพยัญชนะต้นผสมกับสระไปเลยเป็น s e c s e c c แปลว่าทะเลนะคะ ถ้าเขียนเป็น S E E C ตัวนั้นแปลว่ามองเห็นนะคะ แต่ออกเสียงเหมือนกันนะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ The sea is big. The sea is big. ทะเลนี้ใหญ่นะคะ คำต่อมาค่ะ T E T T E T Tea แปลว่าน้ำชานะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ Please drink tea. Please drink tea. Tea โอเคนะคะ Please drink tea. กรุณาดื่มน้ำชานะคะ คำต่อมาค่ะ เริ่มที่แดงนะคะ eek eek w eek week week ตัวนี้แปลว่าอ่อนแอนะคะ ก็จะมีอีกคำหนึ่งที่เป็น ee นะคะ w e e k week ตัวนั้นแปลว่าสัปดาห์ ออกเสียงเหมือนกันเลยค่ะ แต่เขียนต่างกัน เราก็พิจารณาที่รูปประโยคนะคะว่ามันจะแปลว่ายังไงนะคะ week แปลว่าอ่อนแอ ตัวอย่างประโยคค่ะ I am weak. I am weak แปลว่าฉันอ่อนแอนะคะ คำต่อมาค่ะ Eat eat m eat meat eat eat m eat meat meat ตัวนี้แปลว่าเนื้อนะคะ ส่วน meet ที่เป็น double e แปลว่าพบเจอนะคะ สระอีจะมีคำพ้องในภาษาไทยเราเรียกว่าคำพ้องเสียงนะคะ สระอีมีเยอะนะคะ นักเรียนต้องดูดีๆว่าคำไหนแปลว่าอะไร meat ตัวนี้แปลว่าเนื้อนะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ I eat meat. I eat meat. ฉันกินเนื้อ คำต่อมาค่ะ In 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 b in bean bean ค่ะ แปลว่าถั่ว ตัวอย่างประโยคค่ะ I eat bean. I eat bean. ฉันกินถั่วค่ะ คำต่อมาค่ะ Eat eat h eat heat heat ตัวนี้แปลว่าความร้อนนะคะ ตัวอย่างประโยค The sun has heat. The sun has heat. แปลว่าดวงอาทิตย์มีความร้อนนะคะ คำต่อมาค่ะ Either eat r eat read ตัว r ลิ้นจะห่อนะคะ r r r eat read แปลว่าอ่าน ตัวอย่างประโยคค่ะ I read a book. I read a book. ฉันอ่านหนังสือค่ะ คำต่อมาค่ะ Eek eek ตัว s กับตัว p นะคะ ผสมกัน เราจะออกเสียงเป็น sp sp ไม่ใช่ sp นะคะ ถ้าตัว p อยู่หลังตัว s เสียงจะเป็นเสียงหนักจะเป็น sp ไม่ใช่ sp นะคะ เช่นคำว่า sport นะคะคำว่า Speak spark ออกเสียงเป็นเสียงเปิดนะคะ eager eek spur eek speak speak แปลว่าพูดนะคะ ตัวอย่างประโยค I speak English. I speak English. ฉันพูดภาษาอังกฤษนะคะคำต่อมาค่ะคำนี้ง่ายค่ะ b e b b e b b แปลว่าผึ้ง ตัวอย่างประโยค Please look at the bee. Please look at the bee. กรุณามองดูที่ผึ้งนะคะคำต่อมาค่ะ E the eat f eat feed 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 ตัวนี้แปลว่าให้อาหารนะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ Please feed the dog. Please feed the dog. กรุณาให้อาหารสุนัขนะคะคำต่อมาค่ะคำนี้เป็นคำควบนะคะ ระหว่างตัว t กับตัว r tr ออกเสียง tr นะคะ tr e tree ไม่เหมือนภาษาไทยที่ทอทหารกับรอเรือมาควบกันเป็นซอโซ่อันนั้นไม่ใช่คำควบแบบนั้นนะคะ อันนี้จะเสียง tr tr e tree tree คือต้นไม้นะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ The tree is big. The tree is big. ต้นไม้นี้ใหญ่นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสระ e นะคะ สามารถเขียนได้สองแบบก็คือ e กับ a แล้วก็ e กับ e นักเรียนก็สังเกตเอานะคะว่าตัวไหนแปลว่ายังไง เพราะมันออกเสียงเหมือนกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ